สาวออสเตรเลียคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยกับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการพักผ่อนและซึมซับบรรยากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เธอรู้มาว่าที่เมืองไทยอากาศดี ผู้คนเป็นมิตร อาหารอร่อย และมีวัฒนธรรมที่สวยงาม จึงทำให้เธอและเพื่อนๆ ตั้งใจที่จะเดินทางมาที่นี่ เมื่อมาถึงที่ประเทศไทย เธอได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมายที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน มันเป็นประสบการณ์ดีๆ ครั้งแรกของเธอ และทำให้เธอต้องจดจำแบบไม่มีวันลืม ซึ่งสาวออสเตรเลียและเพื่อนๆ เธอจะได้เจอกับอะไร และพูดถึงประเทศไทยว่ายังไงกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาสาวออสเตรเลียคนนี้ เธอก็ได้อยู่ที่ห้องพัก เธอบอกว่าในวันนี้ เธอและเพื่อนๆจะออกไปปาร์ตี้ริมสระน้ำ ซึ่งมันน่าจะสนุกมากๆ ตอนนี้เธออยู่ที่ปาย ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ แต่วิวสวยงามมาก เมืองนี้อยู่ห่างจากเชียงใหม่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งที่นี่ลมแรงมากๆ จากนั้นเธอก็ได้พูดถึงการเดินทางมาที่นี่ เธอบอกว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะลำบาก และคนขับรถโดยสารก็ขับเร็วมาก เขาขับแซงทุกคันบนท้องถนน แต่เธอก็มาถึงที่นี่อย่างปลอดภัย มันเป็นประสบการณ์ที่บ้ามากๆ จากนั้นเมื่อมาถึงห้องพัก มันก็ค่อนข้างแปลก เพราะเตียงมันชำรุด แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอสามารถที่จะนอนได้ และตื่นมารับวันใหม่อย่างสดชื่น โรงแรมที่เธออาศัยอยู่นี้ก็มีสระว่ายน้ำอีกด้วย ซึ่งมันสะอาดและมีทางเดินขนาดใหญ่รอบสระด้วย จากนั้นเธอก็บอกว่าที่นี่จะมีปาร์ตี้ริมสระทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ และเธอก็อยากจะไปมากๆ แถมที่นี่ยังมีงานเทศกาลตอนกลางคืนด้วย เธอไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่เธอก็จะไปดูในตอนเย็น จากนั้นเมื่อตกกลางคืน เธอก็ได้ออกมาดูงานเทศกาลของที่นี่ เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันเป็นสิ่งใหม่ที่เธอเพิ่งจะเคยเจอ มันสุดยอดมากๆ มีตุ๊กตาที่มีคนอยู่ข้างใน พวกเขาแสดงได้ดีมาก คนที่นี่เยอะ นักท่องเที่ยวต่างพากันมาดูงานเทศกาลนี้ จากนั้นเธอก็ได้เดินตลาดและซื้อของกิน เมื่อกินข้าวเสร็จแล้ว เธอก็ได้เข้าไปร่วมปาร์ตี้ ที่นี่มีคนเยอะมากๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติ มันสนุกจริงๆ เธอได้เจอเพื่อนใหม่หลายคนที่นี่ และเธอก็รู้สึกดีมากที่ได้มาปาร์ตี้แห่งนี้ จากนั้นในวันต่อมาเธอก็ได้มากินอาหารที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ที่นี่วิวสวยมากๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อากาศดี เย็นสบาย ไม่ร้อน มันเป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆ เมื่อเห็นบรรยากาศแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ที่นี่มันสวยงามจริงๆ แล้วเธอก็ได้นั่งชมวิวกับเพื่อนๆของเธอ ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกดีมากๆที่ได้มาที่นี่ มันแตกต่างจากกรุงเทพโดยสิ้นเชิง ที่นี่ไม่มีตึกและไม่มีรถติด แถมผู้คนก็ไม่แออัดด้วย เป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆ ซึ่งเธอก็ได้นั่งชมบรรยากาศกับเพื่อนๆอยู่พักหนึ่ง เมื่อตกกลางคืน เธอก็ได้เดินมาที่ตลาด ที่นี่มีของกินมากมาย มีแต่อาหารที่ดูน่าอร่อยมากๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้กลับที่พัก และเมื่อถึงวันต่อมาเธอก็ได้กินอาหารเช้าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง มันเป็นอาหารตะวันตก พวกเธอบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติใช้ได้ ในวันนี้พวกเธอวางแผนว่าจะออกไปขี่รถเล่นชมเมืองแห่งนี้ ซึ่งเธอไม่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์มาก่อน ในก่อนหน้านี้ที่ประเทศของเธอ เธอเคยขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า มันขับง่ายมาก และมอเตอร์ไซค์นี้ก็น่าจะขับได้เหมือนกัน เธอบอกว่ามันน่ากลัวแต่ก็จะลองดู เพราะมันน่าสนุกมากๆ เธอจะได้เห็นบรรยากาศรอบเมืองแห่งนี้ ที่ไม่ใช่อยู่แค่ในโรงแรม แต่เป็นทุกที่ที่เธอสามารถขับมอเตอร์ไซค์ไปได้ ซึ่งเธอได้เช่ามอเตอร์ไซค์กับผู้ชายคนหนึ่ง และให้ผู้ชายคนนั้นสอนเธอขับ เธอก็บอกว่าเขาเนี่ยสอนเธออยู่ประมาณสิบนาที ตอนนี้เธอก็พร้อมแล้วที่จะขับมอเตอร์ไซค์เอง เธอไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เธอจะขับช้าๆ เธอเช่ารถคันนี้มาในราคาสามร้อยบาท ถ้าเธอทำมันพัง เธอต้องได้จ่ายเยอะแน่ๆ จากนั้นเธอและเพื่อนๆก็ได้รวมตัวกันเพื่อขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งพวกเธอก็ได้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง และได้มาให้อาหารปลาที่นี่ เธอบอกว่าที่นี่เนี่ยมีปลามากมายหลายชนิด มันน่าทึ่งมากๆ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ แถมยังมีปลาตัวสีส้มที่สวยมาก จากนั้นเธอก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้ที่เธออยู่มันมีบรรยากาศที่ดีมาก มีบ้านหลายหลังเหมือนกับว่าเป็นหมู่บ้าน ที่นี่มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำมากมาย อย่างเช่นการให้อาหารปลา และเมื่อให้อาหารปลาเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มาซ้อมยิงธนู เธอบอกว่ามันยิงยากมากๆ และเธอก็ไม่เคยยิงธนูมาก่อน นี่เป็นประสบการณ์การยิงธนูครั้งแรกของเธอ มันบ้ามากๆ เธอตื่นเต้นที่ได้ทำแบบนี้ และเมื่อยิงธนูเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ไปเที่ยวที่น้ำตกแห่งหนึ่ง ที่นี่สวยงามและน้ำใสมาก เธอบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่น้ำตกแห่งนี้ เพื่อนๆของเธอต่างพากันเล่นน้ำ พวกเขาดูสนุกมากที่ได้เล่นน้ำตก น้ำที่นี่เย็น หลังจากที่ตากแดดมาทั้งวัน การมาเล่นน้ำเนี่ยมันทำให้เธอสดชื่นและดีขึ้น เธอมีความสุขมากๆที่ได้มายังสถานที่แห่งนี้ พวกเธอได้เล่นน้ำกันอยู่พักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ได้มาเดินเล่นที่เขาแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าลองมองดูข้างล่างนั่นสิ เราอยู่สูงจากพื้นดินมากๆ ข้างบนนี้อากาศเย็นสบาย มีลมพัด และวิวที่นี่ก็สวยมาก มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ เธอไม่คิดเลยว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่บนโลก ในตอนนี้ไม่มีแดด อากาศก็เลยไม่ร้อน เธอสามารถนั่งอยู่ที่นี่ได้ทั้งวัน เธอรักที่นี่มากๆ เมื่อพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พวกเธอก็ได้เดินทางกลับ ในระหว่างทางกลับของเธอนั้น เธอบอกว่าวิวตอนพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้ามันสวยมาก ท้องฟ้าเป็นสีส้ม ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้ว รอบข้างเป็นป่าและทุ่งหญ้า มันวิเศษมากๆ ตอนนี้เธอกำลังอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไม่มีความวุ่นวายและแออัด จากนั้นเมื่อมาถึง เธอก็บอกว่า ในวันนี้เธอได้เรียนรู้วิธีการขับมอเตอร์ไซค์อย่างจริงจัง ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ซึ่งในตอนนี้เธอได้พูดถึงเรื่องราวในอดีต บอกว่าเมื่ออยู่ที่บ้านของเธอ เธอนั้นเกลียดการขับรถมากๆ พ่อแม่ของเธอมีรถ แต่เธอไม่ชอบและก็ไม่สนุกกับการขับรถเล่น เธอบอกว่าเธอนั้นเคยขับไกลที่สุด ระยะทางแค่เวลา สิบ นาทีเท่านั้น นั่นก็คือมากที่สุดแล้วและนานที่สุดด้วย ในวันนี้เธอขับมอเตอร์ไซค์นานถึง สี่ ชั่วโมง มันเป็นครั้งแรกที่เธอขับรถได้นานขนาดนี้ เพราะว่าเธอเพลิดเพลินกับบรรยากาศของประเทศไทย จึงไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลย และก็สนุกด้วย และไม่รู้ว่าขับรถไปนานแค่ไหน ในวันนี้เธอได้เห็นวิวที่สวยงาม และได้ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ รวมถึงได้เล่นน้ำตกด้วย มันสนุกมากๆ จากนั้นเธอก็พูดถึงการขับรถอีกว่า ตอนที่เธออยู่ออสเตรเลีย เธอมักจะเป็นผู้โดยสารเสมอ เธอไม่เคยขับรถเองเลยก็ว่าได้ แต่เธอรู้สึกดีที่ได้มาขับรถเล่นกับเพื่อนๆในวันนี้ มีบางช่วงเวลาที่เพื่อนของเธอนั้นขับเร็ว และเธอก็ได้ลองขับเร็วดูบ้าง เธอบอกว่ามันสนุก แต่ก็แฝงไปด้วยความอันตราย ถ้าไม่ใช่เพราะปายหรือประเทศไทย เธอก็คงไม่ได้ทำแบบนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ ในเช้าวันต่อมา เธอก็ได้ออกไปกินอาหารเช้าที่ร้านแห่งหนึ่ง และบอกว่าในวันนี้เธอต้องเดินทางกลับไปที่เชียงใหม่แล้ว ที่นี่เนี่ยให้อะไรหลายอย่างกับเธอมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่สวยงาม และผู้คนที่น่ารัก ในอนาคตหากมีโอกาส เธอก็อยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง จากนั้นเธอก็ได้ขึ้นรถและเดินทางกลับเชียงใหม่ เมื่อมาถึงที่พักของเธอ เธอก็ได้บอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆ และก็ไม่เสียใจที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย คืนนี้เธอจะพักที่เชียงใหม่หนึ่งคืน และพรุ่งนี้เธอต้องเดินทางกลับไปที่กรุงเทพแล้ว ในระหว่างนั้นเธอก็ได้รีวิวห้องพัก แล้วบอกว่าห้องพักที่นี่ไม่มีเตียง มันเป็นที่นอนที่วางอยู่บนพื้น มันแข็งมากๆ เหมือนกับว่ากำลังนอนอยู่บนพื้น แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเธอจะพักอยู่ที่นี่แค่คืนเดียว ซึ่งในท้ายคลิปวิดีโอนะครับ เธอก็ยังบอกอีกว่าการมาเที่ยวที่ภาคเหนือของประเทศไทยครั้งนี้สนุกจริงๆ เธอได้สัมผัสกับธรรมชาติ มันแตกต่างจากในตัวเมืองกรุงเทพ ที่นี่มีวิวที่สวยงามมาก และอากาศที่ดี ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย แถมเมื่อวานที่เธอไปเที่ยวปาย เธอก็ได้ร่วมกิจกรรมงานเทศกาลของที่นั่นด้วย เธอไม่เคยเห็นงานแบบนี้มาก่อน ที่นั่นมีผู้คนร่วมงานมากมาย เธอตื่นเต้นมากๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ดี เธอจะจดจำวันนี้เอาไว้ หลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาพวกเธอก็ได้เดินทางกลับไปที่กรุงเทพ และคลิปวิดีโอก็จบลง โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสาวออสเตรเลีย ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทยกับเพื่อนๆ ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ